อะไร
อะไร
ว้าย
ใส่เกลือลงไปนิดนึงไหม
นี่
กุ้งมันจืดไง
เดี๋ยวว่ากุ้งจืดจะมีอะไรให้จืดอีกเยอะคอยดูหลังจากนี้
งั้นใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงไหม
จะเปลี่ยนเมนูเลยไหมกุ้งทอดกระเทียมให้ปรุงอยู่อย่างนั้นเขามีสูตรให้ปรุงทีหลัง
ชอบกินซอสหอยนางรมเปล่าๆมากเลยเธอรู้ปะ
ฮะจริงเหรอน้องออม
ฟังนะถ้ากินอะไรเล่นกูรู้แล้วทำไมแม่มึงส่งไปเรียนโรงเรียนประจำอ่ะ ถ้าอยู่บ้านลูกยืนกินอย่างเงี้ยแต่อยู่ที่อื่นอยู่นิ่งๆ อ๋อ มึงไม่ต้องมาแล้วนะวันหลังอ่ะแต่ระหว่างนี้แกเอากล้วยใส่ไหมน่ารักน่ารักไอ้ที่ชอบเทมา เดี๋ยวก็หกอีก อ๋อ น้ำแข็งก้อนเท่าโลกอ่ะมีจำนวนมากอ๋อ
มีอะไรดีเลย ชอบกินช็อกโกแลตไหม
ร้อนร้อน
อยากได้เขียงจังเราจะเอามาหั่นกล้วยแล้ววางไว้ข้างบนดีไหม
ไม่ต้องจ้า อยู่เฉยๆ อะไรอ่ะ
เนี่ยอยู่กับออมอ่ะมันจะเป็นผืนใหญ่พอมันเปลี่ยนคนปุ๊บมันกลายเป็นผืนเล็กได้ด้วยสำหรับพกพา
ลอง
จริงเหรอไม่จริงนะที่ว่าไม่จริง
จริง จริง
ไปพบพา
ผ้าห่มอมก่อย
ซ้ำติด
ซ่อมติด
ติดกับแม่เหล็ก
น้องเป็นคนไม่อยู่นิ่งๆจริงๆอ่ะ
พี่เอใครถามแต่เราถามพี่เอใครกลับบางสีรู้สึกยังไง
สู่รู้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 
สาระ
สาระนะมีสาระนะตรงนี้
เข้าใจคำว่าสาระปะ
รู้ดิ
สาระแน่อะ จะถามว่าที่ถามพี่พอพี่อันนี้มันเหมือนเรื่องพี่
อะไร
จะขอร้องให้เขาสืบสวนดูไหม
แทรกดีเหลือเกินแต่แกไม่เชลเร็วจริง
สาวสาว
กูตุ๋ย แก๊งกูสโมกกิ้งตุ๋ย
แกกูสมอง เป็นอะไรก็ไม่รู้